สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่งตาสว่าง กรุงเทพทันสมัยกว่าที่คิด ยกเทียบชั้นนิวยอร์ก คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มจากอังกฤษ พาเที่ยวชมความทันสมัยของกรุงเทพมหานครกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณอาเมีย ซึ่งเขาได้พาดหัวคลิปของเขาไว้ว่า ผมคิดผิดเกี่ยวกับกรุงเทพ ที่นี่คือนิวยอร์กใช่ไหม ฟังจากชื่อคลิปของเขาพาให้เราว่า ก่อนที่เขาจะมาเมืองไทย เขาน่าจะแอบคิดมาก่อนว่า บ้านเราน่าจะยังล้าหลังอยู่แน่ๆ แต่พอมาเห็นกับตาแล้ว ความคิดของเขาก็ต้องเปลี่ยนไป คุณอาเมียได้พูดเอาไว้ในตอนต้นคลิปของเขาว่า วันนี้เขาจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่ากรุงเทพประเทศไทย จริงๆ แล้วทันสมัยและหรูหรามากแค่ไหน ด้วยการพาทุกคนไปชมพื้นที่ที่ดูหรูหรา ร้านอาหารดีๆ และสถานที่ที่มีจุดชมวิวอันน่าทึ่ง และจุดแรกที่คุณอาเมียพาทุกคนไปสำรวจก็คือ สยามสแควร์ เขาบอกว่าทั้งทางเดิน ร้านค้า การประดับประดาตกแต่งสถานที่ รวมถึงบรรยากาศโดยรอบ ดูดี สะอาดตา ดูหรูหรามาก แต่ในตอนที่เขาไปเดินสำรวจนั้น น่าจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนมาเดินกันมากนัก เพราะดูบรรยากาศยังเหงาๆอยู่ และเขาก็ได้พูดคุยกับคุณน้าคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งคุณน้าก็ช่วยไขความกระจ่างให้เขาว่า เขามาเดินเล่นเร็วไปหน่อย ถ้าเป็นช่วงเย็นๆไปแล้วคงจะพลุกพล่านมากกว่านี้ บรรยากาศจะดูคึกคักกว่านี้เยอะมาก รวมถึงมีการเปิดไฟประดับที่สวยงามด้วย และจากการที่คุณอาเมียได้คุยกับคุณน้าคนนี้ซึ่งมีชื่อว่านก เขาก็ออกปากชมออกมาเลยว่า คนไทยเป็นมิตรดีมาก เพราะในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นน้านกก็พูดคุยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเป็นกันเองกับเขาดีมากๆ จากนั้นคุณอาเมียก็เดินเล่นชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ เพื่อไปยังสกายวอล์ก โดยในระหว่างทางที่เขาเดินไปนั้น เขาก็ทักทายกับคนไทยไปตลอดทาง ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถตุ๊กๆ หรือพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยตามริมถนน พี่แกทักไปหมด ซึ่งจะว่ากันไปแล้ว มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ที่นักท่องเที่ยวสายทำคลิปชอบมาเดินทักทายกับคนไทยไปตลอดทางแบบนี้ ไม่รู้ว่าไปได้ความคิดแบบนี้มาจากไหน เพราะจริงๆแล้ว แอดคิดว่าคนไทยโดยปกติคงจะไม่มีใครเดินทักคนอื่นไปตลอดทางแบบนี้แน่ๆ คุณอาเมียบรรยายไว้ว่า ในย่านนี้มีห้างสรรพสินค้าหลายแห่งมาก และห้างแรกที่เขาเดินไปสำรวจก็คือ สยามเซ็นเตอร์ ซึ่งที่นี่ได้รับรางวัล Best Shopping Mall of Asia ด้วย คุณอาเมียบอกว่าเหตุผลหลักที่เขามาที่สยามเซ็นเตอร์ก็เพราะว่าเขาเป็นชาวมุสลิม และมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาสักเท่าไหร่นักในการหาอาหารกินในแต่ละมื้อ และเขาก็บังเอิญไปค้นเจอมาว่าที่นี่มีร้านอาหารฮาลาลอยู่ด้วย เขาจึงมาที่นี่ คุณอาเมียเดินเล่นอยู่ในห้างสักแป๊บก็เดินมาถึงร้านที่เขาพูดเอาไว้ เขาสั่งข้าวมากิน1จานพร้อมกับน้ำสตรอเบอรี่โซดาอีก1แก้ว สนนราคารวมกัน 220 บาท หรือประมาณ 6 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเขาได้บอกว่าราคาไม่เลวเลยนะสำหรับการมานั่งกินอาหารอยู่ในร้านดีแบบนี้ เพราะถ้าเป็นที่อังกฤษเขาน่าจะต้องหมดเงินอยู่ที่ประมาณ 15-20 ดอลลาร์ หลังจากอิ่มท้องแล้ว คุณอาเมียก็พาทุกคนไปเช็คอินหนึ่งในจุดที่นักท่องเที่ยวที่มากรุงเทพมักจะต้องไปกันก็คือ ไปนั่งรถไฟฟ้า โดยสถานีปลายทางที่เขาต้องการจะไปก็คือ ช่องนนทรีเพื่อที่จะแวะไปเช็คอินที่มหานครสกายวอล์กอีกหนึ่งไฮไลท์ของกรุงเทพ คุณอาเมียบอกว่ารถไฟฟ้านั้นดีมาก ภายในกว้างขวาง แอร์ก็เย็นดีมาก การใช้บริการก็ไม่ต้องกลัวหลงทาง เพราะว่าในรถมีแผนที่แสดงเส้นทางให้ดูอย่างชัดเจน สำหรับเขาแล้ว เขาประทับใจกับการใช้รถไฟฟ้ามากๆ เพราะว่ามันทั้งง่ายและสะดวกสบายสุดๆ ตัดมาอีกที คุณอาเมียก็มาถึงตึก King Power มหานครแล้ว เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่นี่คือตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย แต่ตอนนี้ถูกแซงไปแล้ว และปัจจุบันตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเท่าที่แอดหาข้อมูลมาได้ก็คือ ตึก Magnolia Waterfront Residence at Icon Siam โดยข้อมูลนี้นับเฉพาะตึกที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ ในวันที่คุณอาเมียไปนั้น ตอนแรกมีฝนตกลงมาทำให้เขาไม่สามารถขึ้นไปชมวิวที่ชั้นดาดฟ้าได้ แต่เขาก็ยังยอมจ่ายค่าตั๋วที่ลดราคามากถึง 50% เพื่อขึ้นไปชมวิวของกรุงเทพที่จุดชมวิวภายในอาคาร ซึ่งอยู่ที่ชั้น 74 แทน แต่พอผ่านไปได้สักพัก ฝนก็หยุดตก เขาจึงจ่ายเงินเพิ่มเพื่ออัปเกรดตั๋วสำหรับขึ้นไปชมวิวที่ชั้นดาดฟ้าตามที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ เมื่อได้ชมวิวจนอิ่มตาอิ่มใจแล้ว คุณอาเมียก็ย้ายที่จาก King Power มหานครไปปั่นเรือเป็ดที่สวนลุมพินี และต่อด้วยการไปเดินชมย่านธุรกิจอย่างสีลม และปิดท้ายด้วยการไปดื่มชาเย็นที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง คุณอาเมียได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในคลิปของเขาด้วยว่า ผมได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า กรุงเทพมีความทันสมัยมากแค่ไหน และแน่นอนว่าทุกคนสามารถมีช่วงเวลาที่ดีในกรุงเทพได้เช่นกัน คุณอาเมียได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 20,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการย้ายมาอยู่อาศัยในเอเชีย ผู้คนใจดี น่ารัก และเป็นมิตรมาก ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่ากรุงเทพจะไม่เป็นเหมือนกับนิวยอร์กนะ นิวยอร์กมีอาชญากรรมมากมายและขาดความปลอดภัยในชีวิต ส่วนกรุงเทพนั้นมีคนดีอยู่มากมายและไม่มีอาชญากรรม ฉันไม่อยากเห็นกรุงเทพเป็นเหมือนกับนิวยอร์ก ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพดูเป็นเมืองที่ทันสมัยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนนิวยอร์ก ฉันรู้สึกว่าประเทศต่างๆในเอเชีย ฮ่องกงจะมีความคล้ายคลึงกับนิวยอร์กมากที่สุด เนื่องจากมีตึกระฟ้า ความหนาแน่น อุตสาหกรรมทางการเงิน และชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก โตเกียวก็ดูใหญ่กว่านิวยอร์กถึง 5 เท่า ส่วนกรุงเทพก็มีบรรยากาศที่เป็นของตัวเอง กรุงเทพมีชีวิตชีวาและน่าสนใจกว่านิวยอร์กมาก และมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศในเอเชียที่ดีที่สุดสำหรับฉันคือ 1. ญี่ปุ่น 2. ไทย 3. ไต้หวัน 4. สิงคโปร์ และ 5. เวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพเป็นเมืองโปรดอันดับ 2สำหรับฉันรองจากกัวลาลัมเปอร์ และจากการที่ฉันได้ไปเห็นแล้วหลายเมืองทั่วโลก ฉันจะไม่พูดว่ากรุงเทพมีความคล้ายคลึงกับนิวยอร์กนะ แต่ฉันจะบอกว่าฮ่องกง โตเกียว และกัวลาลัมเปอร์ มีความคล้ายคลึงกับนิวยอร์กมากกว่ากรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพราะเหตุใดกรุงเทพถึงได้ดูแตกต่างจากโฆษณาของ Apple และสำหรับความคิดเห็นนี้เจ้าของคลิปก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า อย่าไปฟังหรือเชื่อสื่อพวกนั้นเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงๆแล้วกรุงเทพมีขนาดใหญ่กว่านิวยอร์กเสียอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ดูไม่เหมือนกับประเทศโลกที่ 3 เลยนะ ฉันคิดว่าพวกเขายังขี่ช้างไปทำงานอยู่เลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ Apple ควรจะต้องมาดูคลิปนี้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ